สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมานำเสนอการออกแบบวงจรโดยการใช้โปรแกรม OrCAD Capture นะคะ เรามาเริ่มการใช้โปรแกรมกันเลยค่ะ โดยเข้าที่ Start ค่ะ ออกโปรแกรม เลือกที่ Cadence OrCAD 16.5 Live ค่ะ OrCAD Capture CIS Live ค่ะ คลิกค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำโปรเจกต์สไลด์ที่ 1-17 กันเลยนะคะ โดยเข้าไปที่ไฟล์ New Project จะปรากฏหน้าต่าง New Project นะคะ ให้ใส่ชื่อโปรเจกต์ในช่อง Name ค่ะ เลือก Analog or Maxis A Back D นะคะ Location ไฟล์ที่เราจะเก็บงาน กดโอเคค่ะ เลือก Create a Blank Project กดโอเคค่ะ เราจะได้หน้าต่างโปรเจกต์จากนั้น จะออกแบบวงจรจากสไลด์ 1-17 ประกอบด้วย V-Sign ไดโอด 1N4148 คาปาซิเตอร์ และรีซิสเตอร์ค่ะ โดยค้นหาอุปกรณ์จาก Place Part ได้ชื่ออุปกรณ์ในช่อง Part เพื่อค้นหา เริ่มหา V-Sign โดยการพิมพ์ V-Sign ในช่อง Part เลือก V-Sign Source ดับเบิลคลิก แล้วนำมาวาง จากนั้นหาไดโอด 1N4148 โดยพิมพ์เบอร์ของไดโอด 1N4148 และนำอุปกรณ์มาวางค่ะ ตัวต่อไปนะคะ จะต่อด้วยคาปาซิเตอร์ โดยพิมพ์ C เลือก C Analog และนำมาวางค่ะ ตัวต่อไป Resistor ค่ะ โดยพิมพ์ตัว R และนำมาวางค่ะ ตัวต่อไปนำกาวมาใส่ค่ะ กาวเลือกกาว0ซอสนะคะ กดโอเคค่ะ เมื่อวางอุปกรณ์ครบตามวงจรที่เลือก Paste Light ค่ะ เพื่อลากเชื่อมต่ออุปกรณ์ เมื่อลากอุปกรณ์เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาตั้งค่าอุปกรณ์ โดยเริ่มที่ V-sign ดับเบิลคลิกค่ะ V-sign ในช่อง AC เท่ากับ 0 ค่ะ FREQ เท่ากับ 50 ค่ะ ช่อง VAMPL เท่ากับ 20 ค่ะ ช่อง VOFF เท่ากับ 0 ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ Capacitor ค่ะ เท่ากับ 20 ไมโคร คลิกโอเคค่ะ ตัวต่อไป Resistor 20K ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการ Simulation ค่ะ โดยเลือกที่เมนู PSpice ค่ะ เลือก New Simulation ค่ะ ตั้งชื่อไฟล์การ Simulation ในช่อง Name เลือกเขตค่ะ โปรแกรมจะปรากฏหน้าต่าง Simulation เลือก Time Domain ในช่อง Run to Time ดิฉันขอกำหนดค่า Run to Time เท่ากับ 100 millisec ค่ะ และในช่อง Maximum Step Size จะใส่ค่าที่ได้จากค่า Run to Time หารด้วย 1,000 ซึ่งจะได้ค่าเท่ากับ 100 microsec ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ จากนั้นกด Run Spice ค่ะ เมื่อขึ้นหน้าต่างดังนี้ แสดงว่าวงจรสมบูรณ์ค่ะ ทำการ Simulation โดยการวัด Output และ Input โดยเลือก Voltage Difference Marker มาวัด Output และ Input จากนั้นคลิก Run Spice ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างความถี่ของวงจรสไลด์ 1-17 ดังภาพขึ้นที่ปรากฏค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะมาออกแบบวงจรสไลด์ที่ 1-26 นะคะ เราจะเริ่มทำโปรเจกต์กันเลยนะคะ โดยการ New Project นะคะ โดยเข้าไปที่ไฟล์ New Project ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง New Project ขึ้นมานะคะ โดยจะใส่ชื่อในช่อง Name ค่ะ เลือก Analog or Mix A/D นะคะ ในช่อง Location คลิก Browse เพื่อเลือกที่จะจัดเก็บโปรเจกต์ไฟล์ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เลือก Create a Blank Project โอเคค่ะ เราจะได้หน้าต่างโปรเจกต์ขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาออกแบบวงจรที่ 1-26 กันค่ะ ซึ่งวงจรนี้นะคะจะประกอบด้วย V-sign ไดโอด 1N4148 ค่ะ คาปาซิเตอร์ resistor นะคะ โดยค้นหาอุปกรณ์จาก Place Part ใส่ชื่ออุปกรณ์ในช่อง Place Part เพื่อค้นหานะคะ ทำการค้นหาอุปกรณ์และนำอุปกรณ์มาวางค่ะ เมื่อได้วงจรแล้วนะคะ เราจะมาตั้งค่าอุปกรณ์กันนะคะ ตั้งค่า V-sign นะคะ โดยการดับเบิลคลิกนะคะ ในช่อง AC นะคะ ใส่ค่าเท่ากับ 0 ค่ะ ช่อง FREQ นะคะ เท่ากับ 50 ค่ะ ช่อง VAMPL นะคะ เท่ากับ 10 ค่ะ ช่อง VOFF เท่ากับ 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ ตั้งค่า capacitor นะคะ เท่ากับ 133.33 ไมโครค่ะ คลิกโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ค่า R นะคะ มีค่าเท่ากับ 5K ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการ Simulation กันค่ะ โดยการเลือกเมนู PSpice นะคะ เลือก New Simulation ค่ะ ตั้งชื่อไฟล์นะคะ คลิก Case ค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Simulation Setting นะคะ เลือก Time Domain นะคะ ในช่อง Run to Time นะคะ ดิฉันขอกำหนดค่า Run to Time เท่ากับ 100 millisec ค่ะ ในช่อง Maximum Step Size นะคะ จะใส่ค่าที่ได้จากค่า Run to Time ส่วนด้วย 1,000 นะคะ ซึ่งจะได้ค่าเท่ากับ 100 microsec ค่ะ จากนั้นคลิกโอเคค่ะ กด Run Spice ค่ะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ แสดงว่าเราต่อวงจรสมบูรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะ จะทำการ Simulation นะคะ โดยการวัดค่า Output และ Input นะคะ โดยเลือก Voltage for Range Marker นะคะ มาวัด Output และ Input ค่ะ จากนั้นคลิก Run Spice ค่ะ จะปรากฏความถี่นะคะของวงจรที่ 1-26 นะคะ ดังภาพคลื่นที่ปรากฏค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาออกแบบวงจรสไลด์ที่ 1-26 กันนะคะ โดยการ New Project ใหม่ค่ะ เมื่อได้โปรเจกต์ใหม่แล้วนะคะ ทำการค้นหาอุปกรณ์ค่ะ ซึ่งวงจรนี้จะประกอบด้วย V-Sign ไดโอดเบอร์ 1N4148 จำนวน 4 ตัวนะคะ คาปาซิเตอร์ resistor ค่ะ จากนั้นทำการสร้างวงจรตามสไลด์ 1-26 เลยค่ะ
อืม ออกมาเลยมันปิดอยู่ปะ ออกไหมวะ ไม่ได้มีตังค์คิดดิ เลือกแบบนี้ ใช้สอง แบบนี้
ตั้งแต่ปุ๊บจากหลักกันไป เดี๋ยวตัดซิปกันเลย
อ๋อเลยก็แบบ ไม่เล่นไปเลย
พิจารณา
ตัดเที่ยงให้มาก็ได้
ไม่เอาไม่ก็ได้นะคือ ซึ่งอะไรต้องไม่ได้ต้อง ก็ประมาณ เพื่อได้ตัด เมื่อได้วงจรแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาตั้งค่าอุปกรณ์นะคะ โดยเริ่มจาก V-sign ค่ะ โดยดับเบิลคลิกนะคะ ในช่อง AC เท่ากับ 0 ค่ะ FREQ เท่ากับ 50 ค่ะ ช่อง VAMPL นะคะ เท่ากับ 15 ค่ะ VOFF เท่ากับ 0 ค่ะ ต่อไปนะคะ capacitor ค่ะ มีค่าเท่ากับ 33.33 ไมโครค่ะ คลิกโอเคค่ะ ต่อไปค่า R นะคะ มีค่าเท่ากับ 15K ค่ะ คลิกโอเคค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการ Simulation กันนะคะ โดยการเลือกเมนู PSpice ค่ะ เลือก New Simulation Profile ค่ะ จากนั้นก็ตั้งชื่อโปรไฟล์การ Simulation นะคะ เลือกเคสค่ะ จะปรากฏหน้าต่าง Simulation Setting นะคะ เลือก Time Domain ค่ะ ในช่อง Run to Time นะคะ ดิฉันขอกำหนดค่า Run to Time เท่ากับ 100 millisec ค่ะ และในช่อง Maximum Step Size นะคะ จะใส่ค่าที่ได้จากค่า Run to Time ส่วนด้วย 1,000 นะคะ ซึ่งจะได้ค่าเท่ากับ 100 microsec ค่ะ จากนั้นนะคะ คลิกโอเคค่ะ กด Run Spice ค่ะ เมื่อขึ้นหน้าต่างนี้นะคะ แสดงว่าเราต่อวงจรได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการ Simulation นะคะ โดยการวัดค่า Output และ Input โดยเลือก Voltage for Range Marker นะคะ มาวัด Output และ Input ค่ะ จากนั้นคลิก Run Spice ค่ะ จะปรากฏหน้าต่างความถี่ของวงจร 1-28 นะคะ ดังภาพคลื่นที่ปรากฏค่ะ กลุ่มของดิฉันนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอการออกแบบวงจรด้วยโปรแกรม OrCAD Capture เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ